อีซ้อขยี้ข่าวทิ้งบอมบ์ โพสต์ภาพปมดาราสาวออ่าง โดนโยงทำธุรกิจสีเทา สืบเนื่องจากประเด็นที่ร้อนแรงมาใหม่ในตอนนี้ ดาราสาวออ่างโดนโยงทำธุรกิจสีเทา ไม่น้อยหน้ามาเก๊า88 งานนี้แท็ค ศรัณยูรู้ข่าวถึงกับตกใจ ลั่นไม่จริงใช่ไหมน้อง ซึ่งหลายคนโยงไปที่แอร์ ภัทธิรา ล่าสุดเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าว2ปล่อยภาพคู่รักคู่หนึ่งในชุดแต่งงานที่ใครเห็นก็จะรู้ว่าเป็นใคร พร้อมข้อความระบุว่าโอ๊ยใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวเองกำลังพาเพื่อนรักถูกล่างแหที่ตกนั่งลำบากไปด้วยที่กำลังทำให้สองผัวเมียคู่รักดาราออ่างเกิดอาการปากสั่นหนาวสะท้านเพราะอาจโดนคดีหนักจนเข้าไปอยู่ในเรือนจำในไม่ช้าหลังรู้มาว่ามีข้อมูลและหลักฐานเชื่อมโยงว่าน่าจะทำธุรกิจเปิดเว็บพนันออนไลน์ที่มีเครือข่ายใหญ่ไม่น้อยหน้ากว่ามาเก๊า88 งานนี้ก็ต้องรอสาวแอร์และสามีออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ